มาดูในหัวข้อนี้ครับเขาจะให้หา ค.ร.น.ของ สิบแปด นะครับ ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบ นะครับ โดยการแยกตัวประกอบและการตั้งหารนะครับ เป็น สอง วิธีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแยกตัวประกอบ โดย หา ค.ร.น.โดยการแยกตัวประกอบกันก่อนนะครับ นะเราเริ่มจาก สิบแปด ก่อนนะ สิบแปด เนี่ยเรามาดูว่า สิบแปด เนี่ยมันจะเกิดจากตัวประกอบใดบ้างนะครับ เราเอา สอง หารดูนะครับ สอง เก้า สิบแปด นะครับ เป็นสามเป็นเก้าใช่ไหมครับ เราเอาอะไรหารครับสามนะสาม สาม เก้า เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ได้แล้วว่า สิบแปด เนี่ยเกิดจากสองคูณสามคูณสามนะครับ นะเราก็เขียนตั้งไว้ก่อนนะครับ สิบแปด เนี่ยเกิดจากเท่าไหร่ครับสองคูณสามคูณสามนะครับพอต่อไปเราหาอะไรครับ เราหาตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นี่เกิดจากอะไรนะเอาสองหารดูได้ไหมเพราะว่าเป็นเลขคู่สอง หนึ่ง สอง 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 สี่นะครับเป็นเลขคู่เหมือนกันเอาสองหารอีกนะครับสอง หก สิบสอง สองอะไรครับเป็นเลขคู่สอง สาม หกหมดแล้วนะเพราะว่าตรงนี้เป็นตัวประกอบเฉพาะหมดแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะได้เพิ่มเติมออกมาก็คือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่เป็นตัวเป็นตัวประกอบของของอะไรครับสองคูณสองคูณสอง สามตัวนะแล้วก็มีสามตัวหนึ่งถูกไหมครับ นะต่อไปเท่าไหร่นะครับสามสิบ นะสามสิบเราก็มาหาเช่นเดียวกันนะครับเรามาหาตัวประกอบนะครับโดยตั้งสามสิบนะใช่ไหมครับเอาสามหารดีไหม สาม หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ ได้ศูนย์นะ เอาสองหารได้ไหมเพราะเลขคู่สองอะไรครับสอง ห้า สิบ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัวประกอบของสามสิบก็คือเท่าไหร่ครับ สามสิบนะสามสิบก็จะเท่ากับสองคูณ สาม คูณห้า นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้แล้วนะครับว่า ตัวประกอบของแต่ละตัวก็คือ สิบแปด ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบ เนี่ยเราได้แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาหา ค.ร.น.นะครับ หา ค.ร.น.ก็จะมีค่าเท่ากับเท่ากับอะไรครับเรามาดูเลยว่าเรามาดูเป็นตัวตัวไปนะครับตัวตัวไปเลย ดูที่สองก่อน สองมีสูงสุดกี่ตัวครับดูนี้ สูงสุดในในแถวเดียวมีกี่ตัวนะอันนี้มีหนึ่งตัวอันนี้มีกี่ตัวครับหนึ่งตัวสองตัวสามตัวอันนี้มีหนึ่งตัวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ค.ร.น.ของ ของ ของสองก็เท่ากับสองคูณกันสามตัวนะครับนะสองคูณกันสามตัวดูดูที่กำลังสูงสุดของในแต่ละแถวนะครับเอาเอาตัวนั้นมานะครับ อย่างสองมีสามตัวสูงสุดก็เอาสอง สามตัวมาเลยนะครับไม่ต้องไปหาวิธีอื่นเสียเวลานะครับแล้วสามอ่ะ สามเราดูสิครับว่า มีสูงสุดกี่ตัวนะอันนี้หนึ่งตัวสองตัวนะครับแถวนี้มีหนึ่งตัวแถวนี้มีหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นสูงสุดคือเท่าไหร่ครับ คือสองตัวใช่ไหมครับก็คูณสามคูณสามนะครับต่อไปห้า นะครับห้ามีสูงสุดกี่ตัวนะมีอยู่ตัวเดียวใช่ไหมครับมีอยู่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นก็คูณห้า นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ค.ร.น.ออกมาแล้วครับสองคูณสองได้สี่ สี่คูณสองได้แปด นะแปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สามเท่าไหร่ครับยี่สิบสี่ สาม เจ็ดสิบสองนะ เจ็ดสิบสองคูณห้าได้เท่าไหร่สามร้อยหกสิบนะ สามร้อยหกสิบใช่ไหมเจ็ดสิบสองคูณห้า เท่ากับสามร้อยหกสิบเพราะฉะนั้นเราได้ค.ร.น.ออกมาแล้วของสิบแปด ยี่สิบสี่แล้วก็สามสิบเนี่ยคือสามร้อยหกสิบนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูวิธีการแยกตัวประกอบโดยโดยการตั้งหารนะครับ เอาเรามาดูนะครับว่าถ้าเราจะใช้วิธีการตั้งหารนะครับของการหา ค.ร.น.เราทำไง ตอนแรกสุดเลยนะครับเราไม่ต้องคิดอะไรมากถ้ามีเลขคู่เราเอาสองหารเลยนะครับ สองอะไรครับสอง เก้า สิบแปดนะครับ สองอะไรครับสอง หนึ่ง สองเอาสองหารยี่สิบสี่ได้สิบสองครั้งถูกไหม สองหารสามสิบได้เท่าไหร่ครับสิบห้า นะ ต่อไป ดูยังมีเลขคู่อยู่ไหมนะเอาสองหารต่อสองหารเก้าไม่ได้ชักลงมาตรงนี้เป็นส่วนที่แตกต่างนะครับระหว่างการหาหรมและค.ร.น.นะครับถ้าหรมนั้นต้องหารลงตัวทั้งสามตัวนะครับแต่ว่าค.ร.น.นั้นทำไมครับ หารตัวใดตัวหนึ่งก็ได้แล้วนะครับตัวที่หารไม่ได้ก็ชักลงมานะครับสอง หก สิบสอง นะสองหารสิบห้าได้ไหมไม่ได้ชักลงมานะง่ายมาก นะครับต่อไปเป็นเลขเก้าเลขหกเลขสิบห้าเอาสามหารดูสิสาม สาม เก้านะครับสาม สอง หก สาม ห้า สิบห้า นะไม่ยากเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ตัวประกอบเฉพาะหมดแล้ว นะก็คือสาม สอง ห้าเพราะฉะนั้นก็สุดตรงนี้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราสามารถจะหา ค.ร.น.นะครับ ค.ร.น.ของ ของสิบแปด ยี่สิบสี่และก็สามสิบสองเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ สองกี่ตัวครับสองคูณกันสามตัวเห็นไหมครับสองคูณสองคูณสอง นะครับแล้วก็มีสามกี่ตัวนะครับคูณกันสามมีสองตัวนะครับแล้วก็คูณกับห้า หนึ่งตัว นะคำตอบก็จะเท่ากับข้อตะกี้นะครับก็คือเท่าไหร่ สามร้อยหกสิบนะเพราะว่ามีตัวตัวที่เป็นค.ร.น.เท่ากัน นะเป็นตัวเดียวกันโอเคไหมครับอันนี้เป็นวิธีการหารตะกี้เป็นวิธี อะไรครับแยกตัวประกอบนะ ก็ไม่ยากนะ